โอ้ เดินมา 8 วันนี้ ดู ทุ่ง เป็นทุ่งทั้งนั้นเลย ไม่มี โอ้โห อีกไกลไหมเนี่ย ประทาย ยังไม่ได้เข้าถึงอำเภอประทายเลย เจอทุ่งนาเต็มๆ เลยนี่ ถนนดีมากเลยอะ สงสัยต้องยาว หิวแน่วันนี้ หิวแน่ๆ เหลืออีกกี่กิโลเนี่ย ประทาย 19 พุทไธสง 53 พยัคฆภูมิพิสัย 75 เอาละ โอ้โห โน่นน่ะ ร้อยเอ็ดร้อยหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มีว่าร้อยเอ็ดร้อยเลย ไม่เป็นไรครับ 75 พยัคฆภูมิพิสัยนี่ แต่ถึงพุทไธสงก็ถือว่าทะลุเป้าหมายแล้ว มองไม่เห็นเลย โอ้ ทุ่ง พอๆ กับทุ่งกุลาแล้วมั้งนี่ ยิ่งเส้นทุ่งกุลาด้วย เดี๋ยวดูว่าจะผ่านทุ่งกุลาไหม โอเค โอเค โอ้โห ทุ่ง มองสุดสายตาเลย สุดสายตาทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งหน้าด้วย โอเค